สนับสนุนโดย บ้านหัวเรือโฮมสเตย์ โฮมสเตย์สุดน่ารัก บรรยากาศอบอุ่น บนเกาะลิบง จังหวัดตรัง The Sunset Eco Camp ที่พักสไตล์เต็นท์ติดแอร์ริมทะเลปากบาราจังหวัดสตูล
รู้ไหมว่า ทำไมผมไม่ชอบมางานเลี้ยงรุ่น จริงๆจะพูดว่าไม่ชอบก็ไม่เชิงหรอก แต่ใช้คำว่าเกลียดถึงจะตรงกว่า ผมเกลียด มิตรภาพจอมปลอม
เออวุฒไม่เจอกันตั้งนานเพื่อนๆอ่ะบ่นคิดถึงแกทุกคนเลยนะเว้ย
เออ นี่ว่างๆเนี่ยไปออกรอบตีกอล์ฟกับพวกเราดิ ไม่มีแกเนี่ยขาดสีสันไปเยอะเลย
ใช่ใช่
ไปนะ
เกลียดการใส่หน้ากากเข้าหากัน เพราะนี่คืองานแห่งการอวดร่ำอวดรวย อวดหน้าที่การงาน อวดความสำเร็จ และสารพัดการอวดที่จะสรรหามาอวดกันได้
นี่ จริงๆมือถือเครื่องใหม่เนี่ยนะฉันน่ะไม่ได้อยากได้หรอกนะ เออเครื่องเก่าอะยังใช้ได้อยู่เลยไม่จำเป็น แต่ที่ต้องรับไว้เนี่ยเพราะเมียข้าอยากให้เป็นรางวัลของสามีผู้น่ารักเออจะไม่รับก็กลัวเขาจะเสียใจเออนี่ยังลำบากใจอยู่เลย
โอ้โห ฉันละอยากลำบากใจแบบแกเหลือเกิน เดี๋ยวก็มือถือใหม่ เดี๋ยวก็ถอยรถใหม่ ชีวิตแกเนี่ยนะมันช่างลำบากลำบากซะที่กระไร
อายุน้อยร้อยล้านอย่างแกเนี่ย จะไปอิจฉาไอ้ทัศน์มันทำไม โอ้โห เห็นเช็คอินคาเฟ่ต่างประเทศ ชีวิตดีดี
โอ้โห ฉันน่ะไปทำงาน ไม่ได้ไปเที่ยวสักหน่อย โอ้
นั่นแหละ ถึงจะไปทำงานก็เหอะ แต่แกลงรูปใน IG นั่ง First Class โอ้โห ข้านี่ไม่อิจฉาไม่ได้เลยว่ะ ครูต๊อกต่อยอย่างข้าเนี่ย แค่บินไปเชียงใหม่ก็หรูแล้ว
ครูตอกต่อยเลยวะได้ข่าวว่าปีหน้าถูกโปรโมทขึ้นให้เป็นรองผอแล้วไม่ใช่เหรออ่า
ใครจะไปเทียบที่ปรึกษาอาวุโสของแกได้ล่ะ เฮ้ย มันอะมีรถประจำตำแหน่งด้วยนะเว้ย
พูดแล้วอุตส่าห์ไม่พูดแล้วแกก็ไปเชื่อมัน
แบบนี้เนี่ยนะ ก็มีคนขับรถแบบในหนังเลยสิ นี่นั่งลิมูซีนด้วยไหมเนี่ย
บอกว่าแกไปเชื่อมันเออ มั่วอันนี้มั่วอะไร
วีไหมเนี่ย
โอ๊ย
เฮ้ยวุฒแกเป็นอะไรของแกอะ
นี่ ข้าขอพูดแบบเปิดใจเลยนะเว้ย คือ ข้าไม่อยากมางานนี้เลยว่ะ คือ ข้ารู้สึกไม่เข้าพวกอะ ข้าเป็นแค่มนุษย์เงินเดือนธรรมดาธรรมดาเงินเดือน10,000 กว่าบาท ไม่มีของแบรนด์เนม ไม่มีของแพงใส่โชว์ คือ แล้วทุกวันนี้ข้ายังขี่มอเตอร์ไซค์เก่าๆไปทำงานอยู่เลยนะเว้ย แล้วพวกแกจะชวนข้ามาทำไมวะ
เออ พูดก็ดี จริงๆแล้วฉันก็ไม่ได้อยากมาหรอก ฉันเบื่อนะเว้ยที่จะต้องแต่งเรื่องเพื่ออวดพวกแก ชีวิตฉันอะไม่ได้มีอะไรที่น่าอิจฉาไปซะทุกเรื่องหรอก ก็แค่เลือกบางเรื่องมาโชว์ให้พวกแกเห็นนั่นแหละ
ข้าก็เหมือนกันข้าก็แค่คิดว่าของแพงๆที่เมียข้าซื้อให้อะ จะช่วยกลบความรู้สึกด้อยค่าตัวเองไปได้บ้างอะ
ฉันได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้บริหารก็จริงนะเว้ย แต่ตั้งแต่พ่อฉันเสีย แม่ฉันก็ป่วยตลอดเลย ฉันซึ่งเป็นลูกคนเดียวต้องลางานมาดูแลแม่ ลาเพื่อพาแกไปหาหมอ ลาบ่อยจนฝ่ายบุคคลเพ่งเล็งแล้วเนี่ย ฉันว่ากลางปีเนี้ยฉันอาจต้องลาออกมาดูแลแม่ก่อน ชีวิตฉันมันน่าอิจฉาตรงไหนวะ
แกยังดีมีเวลาดูแลแม่ ฉันเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจก็จริง แต่ฉันทำงานหนักจนแทบไม่มีเวลาดูแลครอบครัวเลย และยิ่งหลังโควิดเนี่ยนะ ธุรกิจฉันก็มีแต่ทรงกับซูทั้งนั้นเลยเนี่ย ใครบอกว่าเป็นนายตัวเองแล้วมันจะดีวะ ฉันเนี่ยทำงานเครียดจนหัวจะระเบิดออกมาอยู่แล้ว อยากจะออกมาดูแลลูกดูแลครอบครัวให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย
อย่าแม้แต่จะคิดเลยนะเว้ย ดูข้าเป็นเยี่ยงอย่างนี่ เมียข้าเนี่ยเป็นหมอรายได้มั่นคง แต่เขาก็ไม่ไว้ใจให้ใครมาเลี้ยงลูกเลย งานเก่าข้าก็ไม่ได้เยอะอะไร จ้างพี่เลี้ยงเด็กแต่ละเดือนก็เยอะอยู่ ข้าเลยตัดสินใจให้เมียได้ทำงาน ส่วนข้าลาออกมาเลี้ยงลูกเอง ต้องทำงานบ้านทำกับข้าว คือสลับหน้าที่กับเมียทุกอย่างเลย
ฟังดูก็โอเคนี่หว่า
ตอนแรกอ่ะข้าก็ไม่อะไรหรอก แต่ป้าข้างบ้านน่ะดิ ชอบพูดเข้าหูข้าว่า สมัยนี้ดีนะ ให้เมียทำงานนอกบ้าน ส่วนผัวก็แบมือขอเงินเมีย นานๆเข้าอ่ะข้าก็เริ่มสูญเสียความมั่นใจ เพราะข้าเองก็ไม่มีรายได้ ค่าใช้จ่ายในบ้าน ก็ขอเงินเมียอย่างที่เขาว่านั่นแหละ
แล้วก็จะไปแคร์เสียงป้าข้างบ้านทำไมวะ ปล่อยเขาพูดไปดิ แกก็เลี้ยงลูกได้ดีไม่ใช่เหรอ
ข้าก็พยายามไม่แคร์นะเว้ย แต่ตอนเนี้ย ความภูมิใจในตัวเองของข้า ลดน้อยลงไปเรื่อยๆเลยว่ะ
เฮ้ยเอางี้ไหมล่ะ แกลองมาเป็นครูอย่างข้าดูไหมล่ะ ปากก็ถามหาคุณภาพการศึกษากับครูไทย แต่ก็ไม่ค่อยมีเวลาให้พัฒนาการเรียนการสอนให้มันน่าสนใจเพื่อดึงดูดนักเรียน แทนที่ได้ทุ่มเทกับการสอนให้เป็นเลิศ กลับต้องมาทำเอกสารนู่นนี่ เดี๋ยวก็ต้องทำรายงานเพื่อประเมินโรงเรียนอีกแล้ว
เฮ้ย นี่ จากงานประกาศรางวัลความสำเร็จในชีวิต ไงกลายมาเป็นวงปรับทุกข์วงเวียนชีวิตกันแบบนี้วะพวกเรา
ก็อย่างที่ฉันบอกไง แต่ละคนก็จะมีบททดสอบของตัวเอง ไม่มีใคร perfect ไปซะทุกเรื่องหรอก
เบื้องหน้าที่สวยหรูอะเนาะ บางทีก็ซ่อนไว้ด้วยความเน่าเฟะที่ไม่อยากให้ใครรับรู้
งั้นก็เลิกเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น แล้วพัฒนาตัวเองให้เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดในแบบของเราก็พอ
เลี้ยงรุ่นปีนี้ได้ปรับความคิดอย่างมากมาย เปลี่ยนมุมมองชีวิตอย่างมากหลาย ฉันไม่เสียดายที่ได้เจอพวกแก
เฮ้ย มันต้องแบบนี้ดิ ถึงจะได้บรรยากาศสมัยวัยเรียนของเราไง ที่เวลาเรามีอะไรเนี่ย เราก็มาปรับทุกข์กันแชร์กันช่วยเหลือกันไง
พูดมาขนาดนี้แล้วเนี่ย ปีหน้าเนี่ย ห้ามพลาดนะเว้ยมากันให้ครบ
เฮ้ย จะไปรอให้มันถึงปีทำไมแล้ว นี่เรานัดเดือนละครั้งนี่ก็ไม่เลวนะ เออ จะได้มาอัปเดตชีวิตกันไงฮะ เห็นปะ
ดีเลยดีโอเคดีเลย
เออ
มีอยู่จริงกับการอภัยจากพระเจ้าผู้ทรงเมตตา มีอยู่จริงกับอัลฮุดาทางนำที่มาจากเบื้องบน